สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติกานต์ ก่อมงคลกูล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหามหาราชินี ดิฉันอยากจะเชิญทุกท่านมาร่วมรับฟังสุนทรพจน์เรื่อง แม่คือผู้ให้ ทุกคนบนโลกใบนี้เกิดมาย่อมมีผู้ให้กำเนิด ซึ่งนั่นก็คือแม่ ไม่ว่าจะเชื้อชาติใด ภาษาอะไร ศาสนาไหน จะร่ำรวยหรือยากดีมีจน คำว่าแม่ก็เป็นคำแรกที่ลูกทุกคนเปล่งออกมายามที่เริ่มหัดพูด และเป็นคำแรกที่คนเป็นแม่เฝ้าคอยอยากจะได้ยินเช่นเดียวกัน แม่คำสั้นๆ แต่ล้านความหมายมากมายความรู้สึก เป็นคำที่ประเสริฐด้วยพระคุณอย่างล้นเหลือ และคงไม่มีคำใดบนโลกใบนี้ ที่จะมีความหมายมากจนเกินคำบรรยาย อย่างคำว่าแม่ เพราะการที่จะให้กำเนิดลูกสักคนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องง่าย เก้าเดือนที่ต้องคอยทนุถนอม คอยดูแลเอาใจใส่ในทุกๆเรื่อง แม่อดทนกับความเจ็บปวด เพื่อให้ลูกในท้องปลอดภัยและแข็งแรง ในทุกๆวันนี้ ลูกๆหลายคนอาจจะกำลังอยู่กับพ่อแม่ในครอบครัวที่แสนอบอุ่น ในอ้อมกอดของแม่ที่รักคุณ ในการเลี้ยงดูเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากแม่ อยากได้อะไร แม่มีแต่คอยจัดหามาให้ อยากกินอะไร แม่มีแต่คอยหามาให้กิน อยากเรียนอะไร แม่ก็ส่งเสียให้เรียน ลูกๆหลายคนได้รับความสุข สะดวกสบาย สมบูรณ์พูนสุขในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย เงินทองที่ใช้จ่ายได้ตามปรารถนา พร้อมทั้งการศึกษาที่ดี ในสถาบันที่มีชื่อเสียง ความสมบูรณ์ ความสุขสบายที่ลูกได้รับอย่างสุขเกษมเปรมปรีทุกวันนี้ ได้มาจากใครเล่า ถ้าไม่ใช่แม่ของเรา ลูกๆทุกท่านคะ แม่คือผู้ให้ แม่คือผู้เสียสละ แม่คือผู้ที่ยอมอดเพื่อให้ลูกอิ่ม แม่คือผู้ที่ยอมทุกข์เพื่อให้ลูกสุข แม่คือผู้ที่ยอมตายเพื่อให้ลูกได้มีชีวิตอยู่ ทั้งหมดนี้ที่แม่ทำได้ ไม่ใช่เพราะว่าแม่มีพลังวิเศษเหมือนยอดมนุษย์หรอกนะคะ แต่แม่คือสุดยอดของมนุษย์ มนุษย์แม่ผู้มีหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มีให้กับลูกอย่างมากมายมหาศาล แล้วลูกล่ะ รักแม่ได้เท่ากับที่แม่รักลูกหรือไม่ ลูกบางคนไม่เคยเลยที่จะรักษาน้ำใจแม่ ไม่เคยเลยที่จะเลี้ยงดูใจแม่ ทำให้แม่สบายอกสบายใจ แต่กลับกันมีแต่คอยสร้างความทุกข์ใจให้กับแม่ มีแม่หลายคนที่ระทมขมขื่นเสียใจเพราะลูก จนต้องแอบร้องไห้เป็นประจำ ถึงแม้แม่จะได้รับความทุกข์ทรมานจากลูกสักเพียงใด แต่แม่ก็ยังรักลูก แม้บางครั้งมีใครบอกว่า ลูกของแม่ชั่ว ลูกของแม่เลว แม่ก็จะไม่เชื่อ ลูกของฉันไม่เป็นอย่างนั้น ลูกของฉันเป็นคนดี ดีชั่วก็ลูก ผิดถูกก็เลือด จะเชื่อจะเฉือนได้อย่างไรกัน เชื่อเถอะ แม่ทุกคนไม่ต้องการอะไรจากลูกมากมาย แต่แม่แค่ต้องการให้ลูกของแม่เป็นคนดี ทุกท่านคะ ทุกวันนี้ลูกๆหลายคนเอาแต่สนุก เชื่อเพื่อนมากกว่าเชื่อแม่ รักแฟนมากกว่ารักแม่ เคารพเมียมากกว่าเคารพแม่ เลี้ยงเพื่อนฝูงมากกว่าเลี้ยงแม่ โทรหาแฟนมากกว่าโทรหาแม่ คุยกับแฟนทั้งวันทั้งคืน แต่คุยกับแม่แป๊บเดียวตอนขอตังค์ แม่หลายคนช่างโชคร้ายนัก เลี้ยงลูกมาตั้งหลายคน แต่ลูกเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เลย ปล่อยให้แม่ไปอยู่ตามบ้านพักคนชรา สถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ทิ้งไว้ตามวัดบ้าง ปล่อยแม่ไว้กับหมากับแมวบ้าง ไม่สนใจ ไม่ดูแล ขนมสักชิ้นหนึ่ง น้ำสักแก้ว เงินสักบาท ไม่เคยเลยที่จะให้แม่ มีแต่หวังจะเอาทรัพย์สินมรดก ถ้าเย็นนี้แม่ของคุณได้ตายไป คุณอาจจะเห็นเพียงผัดกะเพรา เกาเหลาลูกชิ้นที่คุณชอบ วางอยู่บนโต๊ะ เป็นมื้อสุดท้ายที่แม่จะแสดงความรักต่อคุณ ทุกท่านคะ ไม่รู้จะมีลูกสักกี่คนที่จะคอยถามท่านว่า ท่านต้องการอะไร ท่านอยากไปไหน ท่านอยากกินอะไร ท่านเจ็บตรงไหน ปวดที่ใด ได้โปรดถามเถอะค่ะ ถามตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หรือจะรอให้แม่ตายไปเสียก่อน แล้วค่อยถามอย่างนั้นหรือ เรารักสิ่งใด เราจะถนอมสิ่งนั้น รักษาสิ่งนั้น แล้วมันจะอยู่กับเราไปได้นานๆ ถ้าเรารักแม่ เราต้องถนอมน้ำใจแม่ รักษาใจแม่ อย่าปล่อยให้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ที่รักเรามากที่สุดในโลก ต้องอยู่ในความโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาที่โหดร้าย ต้องตรอมใจตายเพราะลูกๆที่เธอรัก แต่ไม่รักเธอเลย ลูกที่ดีมีบุญจุนพ่อแม่ ถึงยามแย่ย่อยยับรับช่วยเหลือ ลูกที่ดีมีบุญไว้จุนเจือ ลูกเหมือนเรือพาข้ามแม่น้ำวน ลูกที่ดีอย่างนี้มีบุญหนัก มันมักจักช่วยอำนวยผล ให้เขาลืออื้อช้าทั่วสากล ลูกทุกคนต้องดีอย่างนี้เอ่ย ดิฉันขอจบการกล่าวสุนทรพจน์เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ